やれやれだぜ。
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกนชินเหมือนเดิม โดยที่เรามีเรื่องที่จะมาพูดก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ทาง Official Facebook ก็ได้ปล่อยรูปภาพออกมา สอง รูป เป็นรูปภาพตัวละครใหม่ที่น่าจะมาใน patch สองจุดสี่ นะครับ โดยที่ patch สองจุดสาม เนี่ยยังไม่ทันได้ออกมาเลย ทาง Official เขาก็ปล่อยรูปภาพออกมาแล้วนะฮะ คนที่ได้เข้าไปดูนี่ก็ต่างน่าจะชื่นชอบตัวละครทั้งสองตัวนี้น่าดูเพราะว่าดีไซน์เนี่ยสำหรับผมเลยนะ ผมก็ชอบดีไซน์สองตัวนี้เลย ไม่ว่าเขาจะเป็นสี่ดาวหรือห้าดาวก็ตาม ผมก็กดครับ กดแน่นอนสองตัวนี้ แต่น่าจะเอาแค่ ซี ศูนย์ นะครับสำหรับผม เพราะว่าผมเล็งตัวละครที่ผมชอบไปแล้วหนึ่งตัว ตั้งแต่ patch สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง ก็มีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นที่ผมตั้งใจว่าผมจะกดแน่นอนตัวเนี้ยต้องเอาให้สุดแน่นอน ก็สำหรับรูปภาพนะครับ รูปภาพที่จะออกมาเนี่ย เป็นตัวละครมีอยู่สองตัว ชื่อว่าเฉินเหอกับยุนจินนะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะอ่านอย่างนี้นะฮะ โดยที่ตัวละครเฉินเหอเนี่ยจะเป็นตัวละครหอกธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ตัวละครยุนจินก็จะเป็นหอกเหมือนกัน แต่เป็นหอกธาตุหิน คือตอนแรกเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเท่าที่ดูกันมา คือยุนจินเนี่ยจริงๆแล้วมีรูปภาพที่หลุดออกมาก่อนนะครับ ว่าเขาน่าจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็ง แต่สุดท้ายก็เป็นตัวละครธาตุหินนะครับ แล้วก็มีมีมเกิดขึ้น เพราะว่าตัวละครยุนจินเนี่ยเขาถือหอกดราก้อนเบน ซึ่งหอกดราก้อนเบนเนี่ยเป็นหอกที่ให้ออฟลองเพิ่มความชำนาญธาตุ ตัวละครธาตุหินส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่าความชำนาญธาตุเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเกาะ เกาะที่เป็นเกาะพลังงานธาตุนะครับ เกาะธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้เกาะแข็งขึ้น ถ้าชำนาญธาตุสูงๆ ผมก็เลยก็มีแต่คนงงกันครับว่า เออ ทำไมธาตุหินใช้หอกดราก้อนเบนวะ อ่า นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นมีมขึ้นมา สำหรับตัวละครเฉินเหอ เขาถือหอก น่าจะเป็นหอกใหม่ ผมก็เลยเดาว่าเฉินเหอเนี่ยน่าจะเป็นห้าดาว แล้วก็ยุนจินเป็นสี่ดาวนะครับ แล้วก็เฉินเหอในเนื้อหาของตัวละครเฉินเหอที่ทาง Official เขาประกาศขึ้นมาเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นตัวละครที่เกี่ยวกับโบนัสความเสียหายกายภาพนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นตัวละครกายภาพ ถึงจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งก็น่าจะใช้เกี่ยวกับพลังโจมตีทางกายภาพนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำตังรอ patch สองจุดสาม เนี่ยก็น่าจะมีกระเป๋าฉีกกันบ้างนะครับ เพราะว่า สองจุดสี่ เขาก็ประกาศตัวละครออกมาแล้วสองตัว ตังน่าจะเตรียมกันไม่ทันแน่นอนครับสำหรับคนที่รออิโต้นี่น่าจะมีแบบชะงักกันบ้างว่าเออ จะกดกันไหมหรือไม่กดกันไหมแต่ถ้าเกิดคนที่ซิมเนี่ยผมว่าเขาน่าจะกดนั่นแหละนะแต่ ก็น่าจะมีเป้าหมายเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวละครเฉินเหอกับยุนจินนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะสำหรับหลายๆคนคนที่เป็นเมนตัวท่าน้ำแข็งเนี่ยกดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับเขากดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เตรียมทรัพยากรเตรียมงบประมาณให้ดีๆนะครับสำหรับ patch สองจุดสาม ที่กำลังมาก็ได้ข่าวว่าน่าจะมี gem แจกในกิจกรรมให้เราเล่น น่าจะเพียงพอสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับก็ สู้ๆนะครับ กระเป๋าฉีกไปด้วยกันเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย